เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Demon Fall ครับผม วันนี้ฮะตามสัญญาที่ผมได้ให้ไว้ในคลิปที่แล้วเลยนะ ผมจะมาทำการสอนนะครับ การสอบเข้าหน่วยนักล่าอสูรนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go ดี ซี Shop ขายรหัส All Star ราคาถูก รหัส All Star เริ่มต้น สามสิบเก้า บาท กล่องสุ่มเทพเงาชาย เจ็ด ดาวในงบ เก้าสิบเก้า บาท โคตรถูก มีระบบกด game pass และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม เพจร้านมีเครดิตแจกฟรีเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ดี ซี Shop ขายตัวละคร map ส้วมราคาถูก เริ่มต้นที่ เก้า บาท กล่องสุ่ม Engineer งบ สี่สิบเก้า บาท ถูกมากๆ มีระบบกด game pass ขายเพชรราคาถูก เพจร้านมีเครดิตแจกฟรี เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากที่คุณรับปานมาแล้วนะ ให้เรากลับมาที่เมืองที่เรา save ไว้ จะกด R reset character ก็ได้แบบนี้นะครับ แล้วรอเวลา หลังจากกลับมาถึงเมืองนะครับ ให้ทำการมาคุยกับอ่ารถม้าเลยนะปุ๊บ เราจะวาร์ปไปที่เมืองโอคุยะนะครับไปโอเคฮะ หลังจากที่มาถึงเมืองโอคุยะเป็นที่เรียบร้อยแล้วให้ตามผมมาได้เลยนะฮะ วิ่งไกลนิดนึงนะครับโอเค หลังจากมาถึงตรงนี้นะครับ เราสามารถคุยกับใครก็ได้เลยนะ จะซ้ายหรือจะขวาก็ได้เพื่อเข้าไปเพื่อรับการทดสอบนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมต้องขอบอกนิดนึงนะ คุณสามารถมากับเพื่อนเพื่อช่วยกันสอบได้ เออ เกมเขาค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถไปกับเพื่อนได้ ตรงนี้การจะไปกับเพื่อนผมแนะนำนะครับ จะต้องปาร์ตี้กันก่อน add พง add เพื่อนเข้าปาร์ตี้หลังจากนั้นให้หัวตี้นะครับทำการกดคุยนะ ไม่แน่ใจสิหรือคนในปาร์ตี้เนี่ยแหละนะครับ สักคนหนึ่งทำการกดคุยนะ แล้วทำการเรียก I'm here to the exam นะครับ ก็คือพร้อมที่จะรับการทดสอบ หลังจากนั้นเขาจะทำการวาร์ปทั้งปาร์ตี้เข้าไปเลย ซึ่งตรงเนี้ยใน footage ที่ผมอัดมาเนี่ยขออภัยอัดมานะครับ ผมทำการไปกับปาร์ตี้มันจะง่ายมากๆ เพราะว่าเขาจะให้เราฆ่ามอนทั้งหมด สามสิบ ตัวนะครับ แล้วก็ฆ่าบอสที่โหดมากๆ หนึ่งตัว ซึ่งถ้าช่วยกันมันก็ง่ายนิดเดียว แต่ถ้าไปคนเดียวไม่มีเพื่อนเล่น ผมบอกเลยว่าหอบแน่นอนเหนื่อยเอาเรื่อง แต่สิ่งที่อยากจะเตือนเลยก่อนเข้าไปนะครับ อาหารต้องเยอะ เยอะหน่อยแหละ อย่างน้อยคือ สิบ ถึง ยี่สิบ กำลังดีนะ เพราะข้างในเนี่ยมอน สามสิบ ตัวแน่นอนคุณเสียเลือดอยู่แล้วนะครับ แน่นอนเจอบอสเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หินมากๆนะขนาดมีคนมีปานไปช่วยนะ ตอนที่ผมทำคลิปอะยังเหนื่อยเลยบางคนตายด้วยซ้ำนะครับ ค่อนข้างจะโหดระดับหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวไปรับชม footage กันเลยแล้วกัน อยากจะเตือนแค่นี้แหละนะครับไป let's go โอเคครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นตัว footage ที่ผมทำการอัดไว้นะครับ ขออนุญาตพากย์เหมือนเดิมแล้วกันเนาะตรงนี้ถ้าพากย์ไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเลย quest จะขึ้นแล้วก็จะมีเวลาจับนะครับ จะต้องฆ่าทั้งหมด สามสิบ ตัว และก็บอสใหญ่ของอ่าตัว quest อีกหนึ่งนะครับ เป็นทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัว ตรงนี้เนี่ยเอาจริงๆ ไม่ได้ต้องรีบต้องร้อนเลย เอาจริงๆนะเวลาที่มันให้มา สี่สิบ นาทีเนี่ยให้มาเหลือมากๆนะถ้าลงคนเดียวเนี่ยอาจจะเหลือสัก สิบ นาที หรือประมาณ สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าเกิดมากับเพื่อนแล้วก็ผมบอกเลยว่า สิบ สิบห้า นาทีก็ quest เสร็จแล้วนะไม่ต้องไปรีบไปร้อนเลย ที่การตีมอนของผมเนี่ยเอาจริงๆนะมันจะง่ายมากๆเลย ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตีพวกตัวเล็กให้ครบก่อนนะครับ เออ ตีพวกตัวเล็กให้ครบก่อน ตอนผมมาลงผมมีปาน เออ ใครที่ เอ็ม วัน ไม่เก่งก็เน้นล่างมอนสแปมอ่าตัวปานเราก็ได้นะ อย่างปานที่สแปมดีๆก็น่าจะปานลมแหละ ใช้ก็ผ่านง่ายหน่อยนะ ผมเป็นปานน้ำไอ้ skill แรกที่ได้มาก็ค่อนข้างจะโง่นิดนึง <laughs> นะ อาจจะต้องตีระยะใกล้นะครับ ก็ใครมีปานสแปมได้ ผมบอกเลยว่าสอบตรงนี้ง่ายมาก ถ้าเกิดใครไม่มีก็เน้น เอ็ม วัน เหมือนผมแล้วกันนะครับ เน้น เอ็ม วัน นะ ตีดักเอานะครับ แนะนำอย่าโดนตีกับตัวเล็กเยอะไม่งั้น โอ้โห ผมบอกเลยอาหารมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ มอนในนี้ตีแรงมากๆนะ แล้วมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มด้วยบางทีเนี่ยจะสังเกตว่าในคลิปผมโดนแบบยำตีนชุดใหญ่ไฟกระพริบ แล้วสำหรับใครที่มากับเพื่อน อันนี้สำคัญสำคัญมาก อย่าช่วยกันตี อย่าตีด้วยกัน คือ skill มันโดนกันเองได้ครับ เกมนี้ต่อให้อยู่ในปาร์ตี้ คุณก็รับ damage เพื่อนเต็มๆ ไม่มีหักไม่มีลดนะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ผมโดนคือเจ็บมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแยกกันตีจะเป็นอะไรที่ไวที่สุดถ้ามากับเพื่อนคือแป๊บเดียวเลยนะครับ โอเคไหมสำหรับใครที่มาคนเดียวไม่รู้สิ บางคนอาจจะ hardcore อยากมาคนเดียวก็สู้ๆนานนิดนึงแต่ผ่านได้แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบอสกันหน่อยไหมไปดูบอสกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่พูดไม่ได้ตัวนี้ โอเค บอสตัวต่อมาของเรานะครับ จะเป็นเจ้า Blue Demon นะครับ ไอ้เจ้าตัว Blue Demon เนี่ย เอาจริงๆ ตีไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่มันจะมีท่าทุบพื้นอันนึงที่โดนทีเดียวแทบ one shot เลย อันตรายมาก แล้วเป็นบอสที่ ยังไงดี ตีไม่ stun ด้วย เออ เรา เอ็ม วัน มัน มันไม่หยุดนะ ผมบอกเลยไปยืนแลกกับมันคือไส้แตกมอนตัวอื่นทั่วไปเนี่ย โดน เอ็ม วัน มันจะหยุดให้เราตี แต่ตัวนี้คุณ เอ็ม วัน มันต่อยสวน เออ เพราะฉะนั้นคือเน้น spam skill นะครับ หรือไม่ก็เป็นแบบ skill ทีนึงแล้วกด dash ออกนะ ถึงจะหลบ skill มันได้ ไม่งั้นผมบอกโดนยับนะครับ แต่เหมือนในเนี้ยเขาจะปรับให้มันมีแบบติด stun นิดนึงถ้า damage มันถึงเออนะ แต่ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยคือไม่ตันเลยนะครับ ในนี้อาจจะปรับมาแล้วนะ เออ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด เหมือนเจ้ามอนตัวนี้มันจะ bug ไว้ทุกคน มัน grip ไม่เป็นต่อให้ล้มยังไงมันก็จะไม่ grip อันนั้นคือที่ผมเจอข้างนอกนะ แต่ในเนี้ยผมไม่รู้ เพราะไม่เคยโดน grip เหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดผ่านแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวไปชมนิดนึง นี่เลยผ่านแล้วก็จะมีตัวข้อความขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะถูกวาร์ปออกแค่นี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ได้เป็นนักล่าอสูรเรียบร้อยแล้วครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าจะไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันให้ดี แล้วไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย